ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ช่วงฮาลาลจานอร่อยกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนมาพบกับคุณผู้ชมตลอดช่วงเดือนรอมฎอนค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณอัญชลีรุ่งโรจน์นะคะสมาชิกสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาและเจ้าของร้านวนิดาฮาลาลฟู้ดแอนด์รีสอร์ทมาร่วมพูดคุยและทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
พี่อัญชลีคะอยากให้พี่อัญชลีเล่าถึงการทำงานเกี่ยวกับองค์กรนะคะแล้วก็งานที่ทำอยู่นิดนึงค่ะ
เป็นส่วนที่เป็นผู้ช่วยที่จะนำทุกๆสิ่งอย่างที่เกิดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเข้าไปในสภาให้ได้รับการแก้ไขค่ะในส่วนของร้านอาหารเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของบริหารจัดการมากกว่านะคะก็คืออยู่ที่ครัววนิดาฮาลาลฟู้ดแอนด์รีสอร์ทค่ะที่จังหวัดอยุธยาค่ะมีทั้งอาหารนะคะทั้งครัวไทยครัวจีนนะคะแล้วก็อาหารอิสลามของเรานะคะแล้วก็มีที่พักค่ะห้องจัดเลี้ยงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะวันนี้ก็เลยอยากชวนพี่อัญชลีนะคะมาร่วมทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เมนูที่เลือกวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
เป็นเนื้อกระบาบค่ะสูตรจากปากีสถานค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก็จะบอกเป็นสูตรสำหรับการทำเนื้อบด1กิโลนะคะ
ค่ะ
ค่ะประกอบไปด้วยนะคะเนื้อบด1กิโลกรัมนะคะมะเขือเทศ400กรัมค่ะ
อืม ค่ะ
หอมใหญ่400กรัมค่ะต้นหอมซอยนะคะ100กรัมแป้งข้าวโพด120กรัมค่ะแป้งอเนกประสงค์150กรัมผักชีบดค่ะ80-100กรัมนะคะขึ้นอยู่กับความชอบเครื่องเทศหรือเปล่านะคะส่วนพริกป่นนี่ก็อยู่ที่100กรัมน้ำมันที่เราจะใช้นะคะแนะนำให้ใช้น้ำมันเนยนะคะร่วมกับน้ำมันพืชของเราก็ได้
ค่ะ อืม งั้นเดี๋ยววันนี้มีผู้ช่วยมาทำใช่ไหมคะเป็นพี่มาเรียมค่ะเดี๋ยวจะมาสาธิตขั้นตอนการทำแล้วก็วิธีทำให้กับเราค่ะก็งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันดีกว่า
ใช่ค่ะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ
ก็เริ่มจากใส่เนื้อแล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือค่ะต่อมาก็จะเป็น
เกลือค่ะ ลูกผักชีบดค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
จะปั่นหรือจะหั่นละเอียดก็ได้ค่ะ
อืมอันนี้เป็นพริก
หอมใหญ่
อันนี้เป็นพริกที่เราเอาไปปั่นหรือบดมาใช่ไหมคะแล้วก็คลุกให้เข้ากัน
ค่ะ เราก็ใช้น้ำหนักมือในการนวดนิดนึงนะคะเพื่อให้ส่วนผสมทุกๆอย่างเนี่ยคือไปเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นก็เติมเป็น
แป้งข้าวโพดค่ะ
แป้งข้าวโพดนะคะ
แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ
แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม ใช้เวลาคลุกนานไหมคะหรือว่าก็แค่คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเฉยๆนาน
นานค่ะ 10 นาที 15 นาทีค่ะ
10-15 นาที
ก็เพื่อให้มีความแน่นนะคะของเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะให้ควบแน่นลงไปนะคะถ้าเรานวดได้ดีนะคะจะไปเป็นส่วนในเรื่องของตอนจะทอดค่ะเนื้อที่เราปั้นออกมานะคะแล้วกดในการทอดเนี่ยจะไม่แตก
นี่ก็จะค่อยๆนวดแล้วก็กดไปด้วย หลังจากที่เรานวดไปประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ
เอากลมๆสิ
ก็จะเห็นเนื้อของวัตถุดิบที่เราเอามาผสมกันนะคะ
เอากลมๆ
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
กระบวนการแรกก่อนที่เราจะทอดนะคะเราจะมาปั้นให้มีความแน่นก่อนถ้ากระบวนการตอนนวดเราไม่แน่นพอนะคะตอนที่ปั้นเป็นก้อนแล้วแผ่ออกมาอย่างนี้เมื่อลงไปในน้ำมันที่ร้อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนื้อจะแตก
ค่ะ ค่ะ แตกออก
ค่ะใช่ค่ะไม่เป็นแผ่นอย่างที่เราอยากได้
คือต้องใช้ความใจเย็นนิดนึง ใช้เวลาในการปั้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้วัตถุดิบแต่ละอย่างเข้าเนื้อด้วย
ค่ะ
แล้วก็เนื้อก็จะมีความแน่นขึ้นด้วยค่ะ แต่สำหรับที่นี่อาจจะหายากหาทานยากนิดนึง
ค่ะ ที่นี่หาทานยากค่ะเพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในกลุ่มมุสลิมประทานนะคะที่จะทำทานกันอะไรประมาณนี้
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาตั้งน้ำมันกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันพืชที่ใส่ลงไปก่อน ต่อมาจะเป็น
แล้วก็จะผสมน้ำมันเนยนะคะ
ค่ะ
น้ำมันเนยเข้าไปเพื่อความหอม
มีเนยอะไรเฉพาะในการทำอันนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะจะใช้เนยเพียวกีอย่างเดียวเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรารอกระทะร้อนนะคะ อันนี้ต้องรอให้น้ำมันเดือดเยอะไหมคะ
ได้เลย
หรือว่าแค่พอกำลังร้อนประมาณนี้
รอประมาณนี้
แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไป ใช้เวลาทอดนานไหมคะ ด้านหนึ่งหรือว่าสังเกตเอาจากสีหรือยังไง
ใช่ค่ะสังเกตจากสีได้ค่ะแต่ว่าก็ในช่วงแรกก็คือใช้ไฟแรงเพื่อให้น้ำมันร้อนแล้วนะคะในช่วงระหว่างทอดก็ให้เบานิดนึงนะคะเพื่อให้ด้านในเนี่ยมีความสุกด้วยเนื่องจากว่ามีแป้งที่เป็นส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดแค่กรอบนอกและแฉะข้างใน
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองๆนะคะ ก็กลับพลิกกลับได้
กระทะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะที่มีความแบนๆที่ก้นนะคะจะทอดง่าย สีได้แล้วค่ะแบบนี้เลยค่ะก็จะมีความเวลานั้นก็จะมีความกรอบข้างนอกหน่อยค่ะแล้วก็มีความนุ่มๆอยู่ด้านใน
อ๋อ ข้าง ในยังฉ่ำๆอยู่ถ้าสำหรับเราบางคนชอบแบบมีน้ำจิ้มก็อาจจะเอาน้ำจิ้มไก่อะไรมาจิ้มนี่
ใช่ค่ะ อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำพริกที่เรามีอยู่แล้วนั่นแหละค่ะในสูตรแบบที่ปากีสถานทานกันค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพริกกับเกลือก็ทานจิ้มกันอะไรกันก็จะมีรสชาติความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าจริงๆนะคะบอกเลยว่าไม่ต้องจิ้มอร่อยที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อเป็นน้ำพริก ค่ะ ก็คือทานแบบ original เลย เพราะว่ามันมีส่วนผสมที่ลงตัวอยู่แล้วทั้งกลิ่นทั้งรสชาตินะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น่าทานมาก สีสันค่อนข้างครบเลยนะคะ ทั้งแดงเขียว ในรสชาติก็จะมีรสชาติเผ็ดของพริกที่เราใส่ไปด้วย
ใช่ค่ะพอทอดเสร็จแล้วนะคะอย่างที่เห็นนะคะสีสันมีทุกสีเลย
ค่ะ
นะคะเพราะเราทอดดีเนี่ยข้างในก็จะสุกพอดี นี่เลยนะคะ
น่าทานมากเลยค่ะ
ค่ะ
กำลังร้อนๆ แล้วข้างนอกก็จะมีความกรอบ
ใช่ค่ะข้างในก็จะนุ่มๆเนื้อแป้งเครื่องเทศต่างๆ
ค่ะ แล้วก็มีรสชาติที่ครบรสเลย
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่า
เนื้อกะบาบสูตรปากีสถานค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากทำตามที่บ้านนะคะก็สามารถดูขั้นตอนการทำแล้วก็ทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะให้พี่อัญชลีสรุปเทคนิคการทำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมแล้วก็รับฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ เทคนิคมีอยู่2ส่วนเท่ากันนะคะถ้าเรานวดเนื้อแล้วก็ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะแล้วก็มีการนวดโดยลงน้ำหนักไปบ้างนะคะก็จะส่งผลให้อาหารออกมานะคะน่ารับประทานแบบนี้ค่ะไม่แตกเล็กๆออกไปนะคะ
สำหรับใครที่อยากชิมนะคะฝีมือของพี่อัญชลีก็สามารถมาทานได้ที่ร้านครัววานิดาฮาลาลฟู้ดแอนด์รีสอร์ทนะคะตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
ตั้งอยู่ที่ถนน347ค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณนะคะพี่อัญชลีมากๆเลยค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาพูดคุยนะคะแล้วก็ร่วมทำอาหารกับเราค่ะเป็นเมนูที่น่าทานมากๆแล้วก็หาทานได้ยากมากๆเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนมอบให้กับผู้ร่วมรายการด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการร่วมกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนทำบุญในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะให้กับมัสยิดหรือองค์กรที่คุณอัญชลีตั้งใจนะคะเป็นที่ไหนนะคะ
ที่มัสยิดนูรุลยามานค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้วดิฉันบุชรอและพี่อัญชลีขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ